5 เหตุผลพอชทำเชลซีดีขึ้นผิดหูผิดตา ซูซูกิจัดโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีแคมเปญซูซูกิ Triple Bonus Deal ช่วยผ่อนนาน 2 ปีเดือนละ 1,500 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% พิเศษสุดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเกษตรกร ได้ใช้รถคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาท สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบนซ์ Official ครับ แหมช่วงนี้ครับโพเชติโน่ทำให้แฟนเชลซียิ้มกันได้สักทีนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานเรียกว่าย่ำแย่สุดๆนะฮะ พวกเขาเนี่ยชนะได้เพียงแค่ 1 เกมในการเจอกับลูตัน แล้วก็ปิดฉากเดือนกันยายนด้วยการยิงใครไม่ได้เลยในเกมพรีเมียร์ลีกไร้ประตูยอดเยี่ยมในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ในเดือนกันยายนนะครับ แต่พอเข้าสู่เดือนตุลาคมครับ หลายสิ่งหลายอย่างดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาครับ จนตอนแรกเนี่ยแฟนเชลซีทำใจแล้วเหมือนกันนะครับ ย้อนกลับไปครับ ในเกมที่เตะคาราบาวคัพครับเชลซีเนี่ยเจอกับไบรตันก่อนหน้านั้นเนี่ยเชลซีเพิ่งจะแพ้แอสตันวิลล่ามาครับ แต่ว่าพอมาเจอกับไบรตันในเกมคาราบาวคัพครับรอบที่ 3 เชลซีครับเปิดเดอะบริดจ์ครับแล้วก็ชนะไปได้1-0เนี่ยต่อมาครับมาเจอกับฟูลแลมในคาเวนคอตเทจนะฮะเมื่อวันจันทร์นู้นที่ผ่านมาก็คือสัปดาห์ก่อนนะครับเชลซีเนี่ยบุกไปชนะได้ 2-0 เล่นดูดีมีทรงครับครึ่งแรกเนี่ยสามารถจบสกอร์ได้นะครับผมแล้วก็ จบตรงนั้นแหละนะครับมูดริกแล้วก็อาร์มันโดโบรยานะครับยิงในเรียกว่า2นาทีเนี่ยยิง2ประตูเลยทีเดียวนะฮะ จนกระทั่งเกมล่าสุดครับเจอกับเบอร์ลี่ครับไปเยือนที่เทิร์ฟมัวร์ครับแรกๆผมเชื่อว่าแฟนๆเชลซีอึดอัดแน่นอนเลยครับโอ้โหแล้วโดนไวด้วยไงฮะโดนยิงนำไปก่อนนะครับแต่จากนั้นมาครับเชลซีรัวกันกระจุยกระจายเลยเดียวครับวันนี้ครับก็เลยจะพามาดูครับ5ข้อว่าอะไรที่พอชเนี่ยทำไมเชลซีถึงดีขึ้นครับข้อแรกเนี่ยแน่นอนครับคือ พอชเลิกอินดี้ครับคำว่าพอชเลิกอินดี้คือการจัดตำแหน่งนักเตะมัวซัวโตเหลงเลยครับบางคนควรจะทุ่ง จับไปยืนเป็นแบ็กซ้ายแกก็ไม่จับไปยืนบางคนควรจะเล่นในตำแหน่งนี้ก็ไม่จับไปยืนนะฮะแต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยเหมือนก็รู้จักกับนักเตะมากขึ้นรู้บทบาทโลของนักเตะมากยิ่งขึ้นมันก็เลยดีขึ้นนะครับ ข้อที่2ครับคือเรื่องอะไรครับเรื่องของระบบการเข้าทำชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเชลซีระบบการเข้าทำเนี่ยมันจะไปตายในพื้นที่สุดท้ายคือตำแหน่งเบอร์10เนี่ยมันขาดแคลนอยู่นะครับแล้วก็นิโคลาแจ็กสันนั้นเรียกได้ว่าว้าวเวสุดๆนะครับเพราะในเกม pre-season นะครับแจ็กสันเนี่ยถือว่ามีคนมาช่วยเชื่อมไงไม่ว่าจะเป็นเอ็นคุนคูมูดริกอะไรพวกนี้มีคนมาช่วยหรือชุกูเมกา แต่พอเล่นไปเล่นมามันไม่มีใครเข้ามาช่วยและสุดท้ายครับก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับผมแจ็คสันดูเวิร์งว้างเกมรุกพื้นที่สุดท้ายเข้าสู่ Final Third ไม่ได้นะครับทำให้การจบสกอร์มันย่ำแย่แบบสุดๆนะครับข้อที่3ครับคือแดนกลางเนี่ยโหตอนนี้แข็งโป๊กแข็งปักเลยนะครับมอยเซส กาเซโดครับจับคู่กับเอนโซ เฟร์นันเดสแล้วก็คู่นี้ทำผลงานกันได้อย่างโดดเด่นนะครับคือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ายังไงล่ะคือพอชเนี่ยพยายามจับตำแหน่งแล้วมันก็ดูมึนๆงงๆนะครับคืออาจจะมีอูโกชุกวูคู่กับไกเซโดแล้วก็ดันเอนโซไปเล่นตัวบนเนี่ยมันไม่ใช่ครับแดนกลางเนี่ยมันขาดคนออกบอลจากแนวลึกนะฮะพอไกเซโดเนี่ยแกตัดบอลได้แกต้องพาบอลขึ้นไปแล้วมันขาดตัวจ่ายบอลไงและเอนโซพอเล่นแดนบนเนี่ย คือการสร้างสรรค์จังหวะจากแนวลึกเนี่ยการจ่ายบอลการสวนซ้ายขวาการแกะ pressing มาเนี่ยการจ่ายบอลเร็วเนี่ยมันก็ไม่มีครับทำให้เกมรุกของเชลซีมันดูฝืดๆครับเกม counter attack เนี่ยมันก็ช้าซะเหลือเกินนะครับข้อที่4ครับก็คือเรื่องราวของการจับเจ้าหนูโคพาเมอร์นี่แหละครับมาลงสนามครับก่อนหน้านี้เนี่ยพอชเนี่ยเคยสัมภาษณ์นะครับว่าโคพาเมอร์เขากะจะให้เล่นเป็นเบอร์10นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ครับตั้งแต่เล่นเกมคาราบาวครับในการเจอกับไบรตันเจอกับฟูลแลมรวมไปถึงเกมล่าสุดที่บุกไปชนะเบอร์ลี่ได้4ประตูเนี่ยโคพาเมอร์มีส่วนร่วมกับประตูของเชลซีครับคือเป็นคนที่สร้างสรรค์โอกาสจะเล่นปีกขวาบ้างขยับมายืนเป็นเบอร์10บ้างแต่นี่ครับคือตัวสร้างสรรค์โอกาสอย่างแท้จริงและมีคนเล่นร่วมกับไม่ว่าจะเป็นโรย่าเอยหรือว่าจะเป็นการเล่นร่วมกับนิโคลัสแจ็กสันแบบนี้ครับและโคพาเมอร์เนี่ยถือว่าเป็น key man จิ๊กซอว์คนสำคัญเลยทีเดียวนะที่ทำให้เกมรุกของเชลซีดูมิติมากยิ่งขึ้นนะครับข้อสุดท้ายครับคือต้องบอกว่าเป็นเพราะว่านักเตะหลากหลายคนเนี่ยเริ่มเล่นเข้าระบบเข้าแผนของโพเชติโนมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมิคาโรมูดริกนะครับก็เริ่มเล่นแบบดูดีมีทรงครับราฮิมสเตอร์ลิงครับ pre-season เนี่ยไม่ได้เอาอ่าวอะไรเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เดอะริงคนนี้โอ้ฟอร์มดูดีขึ้นมาชัดเจนนะครับดูดีมีทรงขึ้นมาแบบสุดๆเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยเรียกว่ากลายเป็น the แบบในเกมรุกของเชลซีในการจบสกอร์เลยนะครับแจ็คสันก็เริ่มดีขึ้นครับเพราะว่าเกมรุกต่างๆเนี่ยมันเริ่มดูมีแบบแผนแล้วก็พอมี playmaker ริมเส้นซ้ายขวาดูดีขึ้นพอเอนโซเนี่ยจับกลับแบบว่าไปยืมตำแหน่งเดิมเนี่ยทุกอย่างมันก็ลงตัวและก็ดียิ่งขึ้นครับทำให้ตอนนี้ เกมของโพเชติโนดียิ่งขึ้นแล้วนะครับผมและอีก 10 เกมต่อจากนี้ครับเรียกว่า เป็นการพิสูจน์โพเชติโนอย่างแท้จริงเลยครับเพราะว่า10 เกมต่อจากนี้ครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับเล่นในบ้านเจอกับอาร์เซนอลครับหลังจากพักเบรกทีมชาตินะเล่นในบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็เล่นในบ้านเจอกับแบล็กเบิร์นครับในเกมคาราบาวคัพรอบที่4ครับไปเยือนสเปอร์เล่นในบ้านเจอกับแมนซิตี้ไปเยือนนิวคาสเซิลเล่นในบ้านเจอกับไบรตันแล้วก็เล่นในบ้านครับเจอกับทางฝั่งของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็เป็นเอฟเวอร์ตันแล้วก็เล่นในบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นโปรแกรมที่พิสูจน์ฝีมือของโพเชติโน่ได้ดีพอสมควรครับแต่ว่านักเตะก็จะเริ่มทยอยหายเจ็บกลับมาครับไม่ว่าจะเป็นโรเมโอลาเวียเอยนะครับหรือว่าจะเป็นลิสเตมนั้นเนี่ยก็หายกลับมาแล้วแต่ว่าถูกแบนไปเกมล่าสุดก็เลยไม่ได้มีชื่อนะครับก็แบ็คขวาเริ่มกลับมาแล้วครับตอนนี้คูคูเรยาก็เป็นแบ็คขวาจำเป็นไปอยู่เกมล่าสุดอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าพอขัดตราทัพไปได้เลยครับนี่ถือว่าเป็นการเผย5ข้อครับว่าทำไมพอชเนี่ยถึงทำทีมดีขึ้นมาตุลาคมทำให้แฟนเชลซียิ้มแก้มปริขึ้นมาได้กันหน่อยครับดูบอลอย่างสนุกสนานขึ้นมาเพราะกันยายนนั้นขมขื่นแบบสุดๆนะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับ